สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ใน ID ของ Snow อีกแล้วนะหลังจากที่คลิปเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้ลงไปนะ ก็มีคนขอมานะว่าให้รีวิว ID ของ Snow ให้หน่อยนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็ได้ไปขออนุญาต Snow มานะว่า ขอยืมมารีวิวหน่อยนะ ก็ Snow ก็ให้มาแล้วนะ แล้วก็ Snow ก็บอกผมว่าเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมได้เลยนะ โอเค ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาเปิดให้ดูนะว่า ID ของ Snow เนี่ยมีอะไรบ้างนะ เรามาดูที่ตัวละครกันก่อนเลยนะ ก็จะเป็น basic เลยนะว่า มีตัวละครอะไรบ้างนะ ตัวแรกเลยนะก็จะเป็นที่น่าสนใจนะ จะมีตัวละครไอเซนพัทนะครับที่ปลุกอาวุธให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวละครไอเซนคริสต์มาสก็ปลุกอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้สโนว์ก็ปั้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ปั้นขนาดนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานตัวละครไอเซนคริสต์มาสของสโนว์เนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 200,000 กว่านะแต่วันนี้ขึ้นมา 280,000เลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะก็จะเป็นตัวละครอุยฟงครับที่ปลุกอาวุธให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวละครมุ่งเงสึนะครับก็ปลุกอาวุธให้เหมือนกันนะ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นชิรายุกินะครับก็จะ 6 ดาวเลยนะเบียคุยะครบรอบ 2 ปีนะก็ปลุกอาวุธให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวละครเนมุก็ปลุกอาวุธให้แล้วนะ ตัวละครเนลคิดมาสก็ปลุกอาวุธนะ แล้วก็อุนก็ปลุกอาวุธนะครับ ตัวละครเนลก็ปลุกอาวุธงินก็ปลุกอาวุธ แล้วก็นินนี่ปลุกอาวุธหรือเปล่า นินนี่ก็ปลุกอาวุธนะครับ แล้วก็อิจิโกะไว้ไม่ปลุกนะ แต่ก็4ดาวก็ถือว่าได้อยู่นะสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ลูเคียปลุกอาวุธให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อิจิโกะล่มก็ปลุกอาวุธนะครับ แล้วก็โทเซนรุนแดงครบแล้วก็ปลุกอาวุธไป3ขั้นเลยนะสำหรับตัวละครโทเซน แล้วก็อิโนอุเอะก็ไม่ได้ปลุกอาวุธ แล้วก็มุรามาสะก็ปลุกอาวุธให้นะ อันนี้เนี่ยผมว่าสโนว์เนี่ยดองเสร็จแดงเก่งกว่าผมอีกนะเนี่ย เพราะว่าตัวละครหลังๆเนี่ยผมแทบไม่ได้ทำ5ดาวเลยนะ ก็ล่าสุดที่ผมทำไปก็จะเป็นตัวละครฮิวรินมารุนะ เนี่ยตัวละครตัวนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะสำหรับตัวละครกระเทนเคียวโกสึเนี่ย โอเคไอเซนไม่ได้ปลุกนะ แล้วก็ป้าลุนครบก็ปลุกขั้น3ไปเลยนะเคนปาจิไม่ได้ปลุกนะครับ แล้วก็อุนก็ไม่ได้ปลุกนะ แล้วก็คีระก็ปลุกนะ คีระเป็นตัวกิจกรรมนะ แล้วก็มัตสึโมโตะก็ปลุกนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ปลุกนะมัตสึโมโตะ แล้วก็รวมไปถึงยินแตงโมด้วยนะ แล้วก็เบคุยะปลุกไป3ขั้นนะครับ ปู่ยามาโมโตะไม่ได้ปลุก แล้วก็อันนี้4ดาวเลยนะไฮริเบลเนี่ย แต่น่าจะเอามาแทงหอได้อยู่นะในช่วงต้นๆเนี่ย แล้วก็ซันเยสึนะสำหรับตัวละครก็เดี๋ยวผมไปดูภาพรวมก่อน ตรงนี้มันน่าจะหมดละ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ว่าสโนว์เนี่ยปั้นกรอบสีส้มตัวละครไปได้ทั้งหมดหรือยังนะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยยังไม่ทั้งหมดนะเนี่ยแล้วก็เมื่อวานมีคนอ้างไงว่ายังไม่ได้อัพกรอบเนี่ย speed ยังไปได้อีกเยอะนะ เนี่ยดูสิสโนว์ก็ไปได้อีกเยอะนะ โอเคนะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของตัวละครนะเดี๋ยวเราไปเปิดดูโซโดยรวมก่อนนะว่าสโนว์เนี่ยมีโซอะไรนะ โอเคครับโซก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะ แล้วก็จะเลื่อนลงไปนะก็จะมีโซทองประมาณนี้เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะนะครับดูครับ เยอะมากๆ แล้วก็โซของกิจกรรมเนี่ยก็มีนะอัตราคีนะครับ โซของกิจกรรมเดี๋ยวมาดูทุกสายตรงนี้ว่าโซกิจกรรมเนี่ย รู้สึกว่าสโนจะขาดไปโซหนึ่งนะที่มันเป็นโซดอกกุล่าที่มันเพิ่มอัตรา damage นะครับ เนี่ยโซสีทองก็เยอะนะ ก็ยังไม่หมดนะครับเนี่ยมีเยอะกว่าผมอีกนะโซสีทองเนี่ย โอเคก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผสมโซต่อสู้ตรงนี้ ตัวละครที่ยังไม่ได้ผสมนะก็จะมี 1 2 3 4 5 6 ก็จะมี 6 ตัวนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะในส่วนของตัวละครแล้วก็โซต่อสู้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ VIP ของ Snow กันนะว่า VIP เท่าไหร่นะ โอเคแล้วก็จะเปิดดูเลยนะ VIP ของ Snow ก็จะอยู่ที่ VIP 12 นะเกือบ จะ VIP 13 แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่า V12 เนี่ย speed จะเยอะกว่า V13 เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นไปได้แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยว เรามาดูที่อื่นนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ Snow ซื้อนะว่าซื้ออะไรไปบ้างนะ นับตั้งแต่ VIP 1 ถึง V11 เนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อนะแต่ V12 เนี่ย ถ้าจะซื้อเนี่ยก็คุ้มนะถ้าว่าใครยังไม่มีตัวละครไอเซนนะแต่ V13 เนี่ย อันนี้เนี่ยไม่คุ้มละถ้าหากว่าใครจะซื้อนะ ทีนี้เรามาดูที่อาวุธวิญญาณกันนะว่าสโนเนี่ยอัพอะไรตันไปบ้างแล้วนะ ก็จะมีของตัวละครอิจิโกะฮอลโลยังไม่ตันนะตัวละครอันนี้ก็ยังไม่ตันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสโนเปิดเป็นอะไรนะก็จะเปิดเป็น สู้ต่อสู้อันที่3นะแล้วก็ของจิมจอก็จะเปิดเป็นอันที่1แล้วก็อันที่2นะแล้วก็ของอูนเคียวล่านี่ตันไปแล้วนะแล้วก็ของเนลก็ยังไม่ตันนะ ของเนลก็จะเปิดเป็นอันที่1แล้วก็อันที่3นะ แล้วก็ของอูนเนี่ยเปิดทั้งหมดแน่นอนนะเพราะว่าอัพตันหมดแล้วแล้วก็ตามด้วยตัวละครฮิราโกะชินจินะก็จะเปิดอันที่1แล้วก็ อันที่3แล้วก็ตัวละครซันเงสึนี่ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ของไอเซนก็ตันแล้วเบคุยะก็ตันแล้วอิจิโกะก็ตันแล้ว ประมาณนี้เลยนะอาวุธวิญญาณเราทีนี้เรามาดูที่ หอวิญญาณกันหอวิญญาณก็จะตันทุกหอเลยนะครับแล้วก็หินเหลือ 14,000 นะก็ ไม่รู้ว่าหินตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะทีนี้เราก็ไปดูที่อันดับกันนะว่าสโนอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ก็จะอยู่อันดับที่2นะพลังก็ห่างกันเยอะอยู่นะถือว่าห่างกันเยอะเลยเกือบจะ600,000เลยนะ แล้วก็ตัวละครสโนมีติดอะไรบ้าง ในสายมังกรฟ้านะสโนก็จะอยู่อันดับที่7เลยนะแล้วก็สายเสือขาวก็จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ อยู่อันดับที่2เลยนะก็ถือว่าสูงเลยนะแล้วก็สายหงแดงอยู่อันดับที่3นะแล้วก็สายเต่าดำอยู่อันดับที่3เหมือนกันนะเรามาดูที่หอคอยไร้ขีดจำกัดกันนะสโนก็จะครองเกือบทุกหอเลยนะก็จะมีแค่ หอเต่าตอนนี้นะที่ยังไม่ได้ครองนะก็จะอยู่ชั้นที่300แล้วก็ห่างจากอันดับที่1เนี่ยไป8อันดับเองนะแต่ถ้าว่าถ้าสโนไปไต่เนี่ยคิดว่าน่าจะนำได้นะแล้วก็สามารถครองทางหน้ากระดานนี้ได้เลยนะเนี่ยโอเคก็มีตรงไหนอีกอ่ะผมลืมเปิดตรงไหนอีก ทีนี้เราไปดูที่ตรงไหนอ่ะทีมตีบอสสโนไม่น่าจะทำไว้นะเพราะว่าผมไม่เห็นโยริจิ5ดาวนะหรือว่า4ดาวนะโยริจิร่างก่อเนี่ย ที่มันเป็นร่างเตะนะครับร่าง UR นะครับ โอเคแล้วก็ทีนี้เรามาดูที่ arena กันนะ arena สโนก็จะอยู่ในอันดับที่1นะครับแน่นอนครับเพราะว่า speed นำทุกคนในเซิร์ฟนะครับแล้วก็รวมไปถึง V13 บางคนด้วยนะครับโอเคทีนี้เราก็ไปดูตรงไหนต่อ ไม่รู้ว่าสโนตอนนี้ speed เท่าไหร่แล้วน่าจะขึ้นมา เนี่ยเยอะนะ 27,100 แล้วก็กรอบตัวละครเองเป็นกรอบส้มไม่หมดนะเนี่ยนี่อ้างไม่ได้แล้วนะ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาดูที่ตรงไหนต่อเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปดูตรงไหนต่อแล้วนะ ไปดูที่เป้ไงครับ เราไปดูที่เป้กันนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะ สำหรับเป้ของสโนว์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะ มีตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็มีไม่เยอะนะ อาจจะเปิดไปแล้วบ้างก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแพ็คเรียกอาวุธ SR นะก็มีเยอะเลยนะ ก็สามารถปลุกอาวุธเนี่ยได้ 3 ตัวเลยนะสำหรับตัวละคร SR นะ แล้วก็กล่องตรงนี้เนี่ยก็เยอะเลยนะ กล่องแลกแผนภาพตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็มี 3,000 เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็300 แล้วก็ตรงนี้ก็300กว่า แล้วก็แพ็คแลกอาวุธ SR นะก็จะมี 7 กล่องเลยนะ แพ็ค UR ก็มีเหมือนกัน อันนี้ผมก็ ยังไม่มีนะแพ็คนี้เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมมีแค่อันเดียวเองนะสำหรับแพ็คนี้เนี่ย ผมเคยใช้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เราไปดูตรงไหนต่อนะ หินตรงนี้ก็มีเยอะนะเนี่ย มุกวิญญาณนะครับมี 38 เลยนะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะแบบนี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะ ตัวแข่งขันชิงแชมป์โลกสโนว์มี 44 ใบเลยเหรอ อันนี้เยอะเลยนะ มีเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เนี่ยอันนี้อึ้งจริงนะครับ ตั๋วแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ย ซึ่งถ้ามีเยอะขนาดนี้เนี่ย เราสามารถไต่ขึ้นไปราชันได้วันแรกได้เลยนะ แล้วก็สามารถไต่ไปอันดับที่1ใน 50 ได้เลยนะแบบนี้นะ ถ้าสโนว์จะขึ้นไปนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันก็ยังเจอบอร์ดเยอะอยู่นะ โอ้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ มี 44 ใบเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ อ๋อ ผมลืมไปเปิด รูนนะครับ รูนก็จะเป็นรูนแดงนะ ไม่ใช่รูนสีส้มปกตินะ แค่สโนว์ไม่ได้ทำตัวละครซุยฟง5ดาวนะ ผมดูตกไปเลยอ่ะ1ตัวนะ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ซันเงสึก็ไม่ครบหรือเปล่าอ่ะ ซันเงสึไม่น่าจะครบนะ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะมี4เม็ดนะ แล้วก็โทเซนเนี่ยรูนครบนะครับ อันนี้ก็จะมี2ตัวแล้วนะที่รูนครบนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร ไอเซนแล้วก็โทเซนนะครับ แล้วก็อุราฮาระเนี่ยก็ขาดอีกเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังไม่ครบนะ ทีนี้เรามาดูที่เสือขาวกันบ้างนะอิจิโกะเนี่ยยังไม่ครบนะ แต่ของเคมปาจิเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะมี3ตัวแล้วนะ ที่มีรูนแดงครบนะครับ แล้วก็ เบียคุยะก็ครบแล้วเหมือนกันนะ ก็จะมี4ตัวแล้วนะ เบียคุยะครบแล้วก็โอเคครับ เสือขาวมีแค่นี้ แล้วก็ยาจิโร่นี่ผมจำได้ว่าครบแล้วนะ ก็จะมี5ตัวแล้วนะ ที่มีรูนแดงครบนะ 5ตัวแล้วก็โอเคครับ 5ตัวนะ แล้วก็ สายเต่าน่าก็น่าจะมีมายุริโคมามูระ เอ้ยใช่ละ มายุริโคมามูระนะก็จะเป็น6แล้วก็7ตัวนะที่รูนแดงครบตอนนี้นะ แล้วก็ตัวละครเดี๋ยวนะ ตัวละครไหนอ่ะ อาบาเรนจิยังไม่ครบนะ อาบาเรนจิยังไม่ครบ แล้วก็ป้าก็ครบเหมือนกันนะ ตอนนี้มี7หรือว่า8แล้วอ่ะ เอ้ย <laughs> อันนี้ลืมจริงนะ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะ ตามที่เราได้นับมาก่อนหน้านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมี7ตัวนะ หรือว่า8ตัวนี่แหละ ผมลืมไปแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้ละมั้งไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับไอดีของ Snow นะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับไอดีของ Snow นะก็ต้องขอขอบคุณ Snow อีกครั้งเลยนะครับที่ให้เรายืมมารีวิวนะโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วเราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ บุยบุยบ๊ายบาย